สวัสดีครับ ผมนายอัครวิทย์ พระแก้วพันธ์ จากบริษัท Material Handling Business จำกัด ทำธุรการเกี่ยวกับให้เช่ารถโฟล์คลิฟต์ไฮสเตอร์ โดยเสาเราจะมีตั้งแต่ สาม เมตร ถึง เจ็ด เมตร ซึ่งจะแบ่งออกเป็นแบบ สอง ซองและ สาม ซอง ซึ่งรถคันนี้จะเป็นเสาแบบ สาม ซอง ยกสูง สี่ เมตรครึ่ง เหมาะสำหรับงานในตู้คอนเทนเนอร์ หากลูกค้าท่านใดสนใจ เรายินดีเข้าไปเช็คหน้างานลูกค้าเพื่อให้เหมาะสมกับงานลูกค้าโดยตรง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากลูกค้าท่านใดสนใจ กรุณาติดต่อได้ข้อมูลทางด้านท้ายคลิป ขอบคุณครับ
Go.